ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับยูนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับไม้ หว้าน้ำนะครับ ซึ่งเป็นไม้ทางใต้นะครับ ที่ ชอบอยู่ริมน้ำนะครับ ในส่วนนี้ก็ ตัดทิ้งไว้ ประมาณ เกือบ2 ปีนะครับ แต่ไม้หว้าน้ำจะไม่ผุนะครับ มันจะผิดกับไม้ หว้าที่เราทานผลทั่วไปนะครับไม้หว้าถ้าเรา อยู่บนดินวัชพืชคลุมแบบนี้นะครับ ก็คือ ปีเดียวก็จะผุแล้วนะครับ พวกกระพี้อะไรผุหมดแล้วก็มอดลงนะครับ ในส่วนนี้ก็ จะผุน้อยนะครับ ว่าไอ้ไม้หว้าน้ำนะครับ ก็จะขึ้นอยู่บริเวณในป่าแล้วก็ชอบอยู่ เขาเรียกว่า ริมน้ำนะครับ ก็ ลากมาทางฝั่งทางนู้นนะครับ ไกลๆก็ใช้รถลากมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นประมาณใกล้ๆริมน้ำ ประมาณนี้ครับ ทางใต้จะเรียกว่า ไม้หว้าน้ำนั่นเอง ในสวนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน3 ต้นนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็มีพวกวัชพืชแบบนี้นะครับ คลุมหาไม้ไม่เจอนะครับ ก็ มา ถากถาง ออกนะครับแล้วก็จะเห็นนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นส่วนปลายนะครับ ก็ ตัวนี้ประมาณ วัดรอบอยู่ที่ประมาณ180นะครับ สำหรับช่วงปลายนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ปลายตรง ท่อนนี้ก็คือจะต่อมา บริเวณตรงนี้นะครับ จะต่อลงไปนะครับ แล้วก็อีกช่วงที่180ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตว่า จะยังไม่ผุนะครับ เนี่ย ยังมีเสียง เนี่ย ดูลวดลายของเขานะครับ ช่วง เขาเรียกว่า กระพี้เขานะครับเปลือกหลังเปลือกนะครับจะพี้ก็อยู่ประมาณนี้ ก็เป็น สองท่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะอีกท่อนหนึ่งก็วัดรอบ200กับ350นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็นอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกัน ตรงนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ผม ก็เป็นช่วงโคนก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็คือลากมาทั้งต้นนะครับ ก็ให้ดูนะครับ สภาพของ เรียกว่า ผิว เนื้อของเขานะครับ ในส่วนกระพี้นะครับ จะเห็น ลวดลายประมาณนี้นะครับ นอนอยู่ก็ โตมากนะครับให้เห็นชัดๆนะครับ ก็ยาว4 เมตรนะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบเอวผมนะครับ ก็เห็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างเต็มๆนะครับ เนี่ย ด้านข้างเขาแบบเต็มๆนะครับ ครับก็มาเคลียร์ให้ดูด้านข้างนิดนึงเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับเดี๋ยวดูเปลือกกันก่อนครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างนิดนึงครับ ก็สูงมากครับ ประมาณเรียกว่าเอวผมนะครับ ก็ให้ดูกัน เนี่ย ความสูงก็ ฮะ ยาวกว่าเคียว มันก็นิดดีครับ คอหน้ากว้างประมาณ1 เมตรนะครับ ถ้าเราทำโต๊ะเป็นโต๊ะก็จะได้ ประมาณ1 เมตรนะครับคอยดูครับ ก็มันจะห้อยอยู่ในห้วยนะครับในห้วยแล้วก็มีน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมเลื่อยแล้ว ความนี้ในห้วยน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ก็ให้ดู ยาวๆไปนะครับ ฮะ ก็ต้นนี้ก็ ผมจะเลื่อย ด้วยตัวเองนะครับ ก็ สภาพโคนของเขานะครับ เดี๋ยวโคนก็ล้างรากแล้วก็ จัดการเอาด้วยนะครับ น่าจะเป็น พวกไม้ หลังแล้วก็ บอดี้ไฟฟ้านะครับ ในส่วนของโคนเขานะครับจะได้ หานไม้หลังแล้วก็บอดี้ด้วยนะครับก็ จะเลือกตัดในส่วนของเรียกว่า แกไอ้รากแก้วของเขานะครับ ก็จะตัดแต่งเพื่อความสวยงาม เพราะว่ามันเป็นไม้ลายนะครับจะเอาหมดเลยก็ เดี๋ยวผมจะจัดการเลื่อยด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับต้นนี้ก็ ไม่ได้จับเลื่อยมานานแล้วนะครับสำหรับเลื่อยยนต์070หรือว่าตัว ใหญ่ที่สุดในบ้านเรานะครับที่เป็นเลื่อยยนต์นะครับก็ เดี๋ยววันที่ผม มาเลื่อยก็จะให้ ได้ชมกันอีกทีนะครับ ก็จะเป็นฮานกีตาร์ทั้งหมดนะครับ ฮานกีตาร์เวลาเราเลื่อยเองจะได้ดังใจนะครับก็ต้อง เวลาเลื่อยอะไรพวกนี้ก็ต้องดูเกรนนะครับเกรนดันเอาของเขานะครับ การเรียกว่ารอยปลีของเขาประมาณนี้ครับ ก็ต้องตัดสั้นๆหมดนะครับ เพราะเราถ้าเราตัดยาวๆแล้วเราผ่ายาวๆนะครับเราจะบังคับเกรน พวกที่เขาแตกขวางๆนะครับขวางๆประมาณนี้ครับเราจะบังคับเกรนพวกนี้ไม่ได้นะครับถ้าเรา ตัดไม้ยาวๆแบบไม้ก่อสร้างทั่วไปที่เขาทำกันหรือว่าบางท่านก็ผ่าด้วย เลื่อยนะครับที่แบบผ่าประมาณ2 เมตร 3 เมตรนะครับ มัน จะบังคับ หัวเสี้ยน ยากนะครับทำให้เกิดเกรนรันเอาได้นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะตัดสั้นๆนะครับ ก็น่าจะเหลือไว้ทำหน้าโต๊ะ สักแผ่นหนึ่งด้วยนะครับ ด้วยความไม้ที่มันใหญ่นะครับ แล้วก็เวลาเอาออกยากก็เลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับ พวกแผ่นหน้าโต๊ะใหญ่ๆ ก็เลยอยากจะได้แบบ ฮานกีตาร์เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ หายากนะครับ ไม้หว้าน้ำมันมีความทนนะครับ ทนต่อสภาพอากาศก็คือถ้าอยู่แบบนี้ ถ้าเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้หว้าทั่วไปก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผุหมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะมีวัชพืชคลุมนะครับ คลุมหนาแน่นคลุมแบบเต็มๆแบบนู้นนะครับ แบบที่เห็นอยู่นะครับนี่ผมได้ ทำการถากถาง ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนั้นนะครับ ก็ถากถางไปเมื่อกี้ ก็สังเกตว่ายังเปียกๆอยู่เลยนะครับ ตรงนั้นก็เพิ่งทำการถากถางนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ ถากถางไปอาทิตย์ก่อนนะครับ แล้วก็พวกโคนก็ ถากถางแล้ว เดี๋ยวเตรียมเอาดินออกนะครับ จะจ้างคนมาเอาดินออกให้หมดแล้วก็แต่งนะครับ แล้วก็ผมเข้าเลื่อยอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเลื่อยไม่ค่อยชอบดินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันเลื่อยให้ดูกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็ให้ดูกัน โดยประมาณก่อนนะครับ สวัสดีครับ